ฮัลโหล มานี่เร็วมาคุยเร็วเร็ว เร็วเร็ว หน้าง่วง
นมคือบ่อั่น ละลายจักเทื่อ
เอาไปจุ่มลงไหมเอาไปกดลงอ่ะ
จุ่ม
แล้วก็ปรับ
อืม
องศาให้มันเพิ่มขึ้น จาก37ให้เป็น39ก็ได้
อันนี้40อ่ะ
โอ้ฮอตแล้วนะเอาไปจับเบิ้ง
บ่ออกละลายเลย
ดูดนิ้วเพลินเลยเนี่ยแหละดูดนิ้วเดี๋ยวก็ขี้แตกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ขี้แตกไปโรงพยาบาลเนี่ย คาโลเนี่ยช่วงที่แบบขี้แตกเนี่ยไปโรงพยาบาลแบบ เยอะมาก เดือนหนึ่งไปโรงพยาบาลกับ3เทื่อ ลูกเนี่ย พอเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะลูกดูดนิ้วนี่แหละ ดูดนิ้วอย่างเดียวเลย
แล้ว อีกนานอยู่ฮัลโหล อีกสักแป๊บลูก
โตเร็วมากใช่ แป๊บเดียวก็โตเร็วนะ แป๊บเดียวก็โตเร็วนะทุกคน หมาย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  ดิ้ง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 ผมหิวครับ เดี๋ยวบ้างให้กินเย็นๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยววันนี้ให้กินตอนเช้าคือยางละ5 ออนเลยนะ ไม่ต้องลดเดี๋ยวกลางคืนค่อยกลางคืนรอบสุดท้ายก็คืออาจจะเป็น3 ทุ่ม หลังจากนั้นค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆปรับเดี๋ยวเขาจะนอนยาวเอง ลูกต้องนอนยาวนะรู้เปล่า
มื้อคืนนั่นนอนช่วงแม่ออกมาเราหอดจักทุ่มตื่น
นอนเลย ก็ตื่นมานิดนึงก็กล่อมให้ก็ให้แล้วก็กล่อมกล่อมกล่อมนั่นแหละแต่บ่ให้กิน
อืม
ให้กินอยู่แบบคันบ่ไหวดีก็ให้ดูดชิดชิดชิดแล้วก็รับเอง อยากกินอยากกินอยากกินน่ะ
อืม
กินก็กินแต่มันยังไม่ละลายไงครับ
ใกล้ได้แล้วลูก
อ้าว เอากล้อง
เออ
บนเมื่อคืนนี้มาไม่หนูกินนมอ่ะหนูก็เลยนอนเลย ใช่ป่ะ แต่ลูกตื่นมาตี 5ลูกก็ไม่กินเองนะป้าชงให้กิน ดูดเพลินกันนะ น้องกินข้าวได้ยังเดือนหน้า เดือนห้า 5 เดือนครึ่งอ่ะ จับก่อนแม่ไปอุ้มก่อน5 เดือนครึ่ง
บึบบึบบึบ
5 เดือนครึ่งจะกินแบบบดแบบละเอียดเลยอ่ะแต่ไม่ใช่เป็นข้าวนะเป็นแค่ผัก5 เดือนครึ่งก็คือหมอแนะนำให้กินแค่ผักไปก่อน เขาเรียกว่าลอง
ให้แค่ผักเลยเนาะ
รสลองรสก่อนเปิดรสชาติ
ให้แค่ผัก
เพราะว่าถ้าไปกินนั้นเลยเขาจะไม่กินผัก
ผักทุกชนิด
ก็มีแครอทผักผลไม้ปั่นกันนะแครอทแล้วก็ฟักทองอะไร แครอทผักเหี่ยวผักขม ผักขมแม่ตัดออกหมดเลยบ่ ผักอีกเหรอ ผักตำนินน่ะ มันบ่มีเลยเนี่ย
ได้เล่มได้อยู่ผักตำนินแล้วกับผักเคี้ยวก็ได้ผักเคี้ยว
เดี๋ยว ไม่ใช่เนี่ย
ผักเคี้ยวก็เก็บได้แล้ว
มันมีเหรอผักตำนิน
มี
คือว่าตัดออกแล้วบ่ยังบ่
มีอยู่นั่นนั่นโพ ซื้อว่าหอดย้ำกินก็แห้งสิโพหลายเมื่อวานแม่ก็เก็บใส่ข้าวต้มอยู่
โอเค ให้ไปซื้อเอาฟักทองแครอทบดใช่
ผักเคล
ใช่อยู่บ้านก็แบบ
ยิ่งมีประโยชน์มาก
ทำสวนฉ่ำ รู้ไหมรู้ไหมถ้าเราไปซื้อผักเนี่ย เราได้ทั้งไร่เลยนะ <laughs> แต่ปลูกเองเนี่ยเบิดหลาย
<laughs> มดได้ขี้ดินกับมดปักหลายแล้ว
แต่ไปซื้อแบบอยู่ไร่อะได้ทั้งไร่
ตะกร้าอีกซื้อตะกร้าอีกซื้อขี้ดินอีก
อืม ซื้อได้ทั้งไร่ได้ทั้งปี
มดลายน้ำตะกร้ากับขี้ดินวะกับปุ๋ย
กี่เดือนจึงกินให้กินข้าวได้อันข้าวบอกว่าประมาณ6 เดือนนี่แหละพร้อมหน้ามาข้าวโวต6 เดือนแล้วจึงให้กินข้าวบด ก็กินน้ำได้ตอน6 เดือน
ตึง ตึงตึงตึง
6 เดือนก็จะเริ่มน้ำก็จะได้เปลี่ยนทุก3 ชั่วโมงอยู่ดี
ตึงตึง ตึงตึง ตึงตึงตึง
ลูกจะได้กินน้ำแล้ว อีกเดือนครึ่ง อยู่ไทยอยู่ลาวตอนนี้อยู่ไทยอะอยู่ไทย อ่ะตะกี้เห็นเม้นบอกว่าขอตะกร้าค่ะ